อุปกรณ์กีฬาเราเข้าไปดูก่อนไหม ครูพลามันจะจัดการเอานะครับพี่น้อง ผู้ขับรถไม่ต้องหันมองข้างมองหน้าครับผม เราอยู่ร้านสื่อสปอร์ตครับมาเบิ่งอุปกรณ์กีฬาให้เด็กหน่อย
หาอะไรอีกคะ
อาจจะที่ต้องการจะเป็นลูกฟุตบอลกับลูกวอลเลย์ครับ
ข้างหน้าเลยค่ะ
ด้านในไม่มีใช่ไหม
อยากได้รุ่นไหนคะ ราคาไหน ถามได้
มันมีช่วงราคาไหนบ้าง
มีเริ่มต้น 490 ครับ
490ฟุตบอล
ใช่ค่ะฟุตบอลวอลเลย์บอลก็ 470
อันไหนตัวไหนเริ่มต้นตัวนี้เหรอ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้พี่
ตัวนี้เริ่มต้นนะพี่น้องฟุตบอลเริ่มต้นนะครับ มันก็ตีอยู่ด้วย
ถ้ารุ่นนี้ก็จะแข็งหน่อยอันนี้ 360
มันก็ได้ แต่รุ่นนี้จะเป็นหนัง
อันไหนดีคู่เร็วจะเป็นอันนี้850นะครับ
อันนี้
หรือจะ800
เดี๋ยวผมจะถามคุณท็อปก่อน
ถามคุณท็อปดูเอารุ่นไหนแต่รุ่นนี้มันเป็นไหนมันเตะได้อยู่วะ
ติดได้ครับ
เตะได้อยู่ได้400 นี่พี่น้อง
นี่หนังเย็บค่ะ
490 บาทนะครับทุกคน นะครับสวัสดีคุณน้องเพชรนะครับ ดีเขามาเบิ่งอุปกรณ์กีฬา มีฟุตบอล วอลเลย์บอล
รู้ว่า
มีเจียนะครับ
ว่างไหมครับ ขับรถอยู่ไหมครับ <coughs> มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็น490เหมือนหนังเหมือนที่อยู่โรงเรียนนะครับ
แต่ครูพลาเพิ่นกำลังตกลงกันอยู่ครับว่าสิเอารุ่นใดนะครับเพราะว่าเรื่องของอุปกรณ์กีฬาเขาจะให้ครูพลาเพิ่นจัดการเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้เรื่องนำเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับพี่น้องลองอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบริจาคให้กับโรงเรียนนะครับบริจาคอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนนะครับตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีจากสหรัฐอเมริกาให้ 5,000 บาทนะครับ
มี900แล้วก็
มี
900
<coughs> แล้วก็จะมีเป็นรุ่น900อยู่
95
แต่หนังจะไม่
960
นี่อันนี้ฟุตซอลนี่ ฟุตบอลคือกัน
ฟุตบอลค่ะฟุตบอลฟุตบอล แล้วก็มีรุ่น 1,100
9
สวัสดีครับพี่น้อง
จะเป็นหนังเย็บเหมือนที่เราใช้อยู่นี้
ร้านมัน อุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วเราจะ
เอา
เลือกอุปกรณ์ นะครับ
มัน650อันนี้มันเป็นหนังอะไรนะ
อันนี้หนังเย็บค่ะเอออย่างนี้หนังอัด
มันเป็นหนังอัดครับ
หนังอัด
ค่ะหนังอัด 960ค่ะ
ค้าไหมหรือยังไง
เดี๋ยวต้องรอดู เอาคะก็ได้650 2ลูก
อืม
แล้วก็490 3ลูก
อืม
จริงๆช่วยหน่อยให้มีตัวนี้เลย เอากี่ลูกคะ490เดี๋ยวพี่ดูให้
490เอาครับสองลูก
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูอุปกรณ์กีฬาไปฝากเด็กๆนะครับที่โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ครูพละเพิ่นมาเลือกนะครับเพราะว่าครูแนกกับบ่คอยฮู้เรื่องกีฬาปานใดนะครับ ให้ครูพละแกมาเลือกเอาว่าเอาอันที่มันมีคุณภาพเอาอันที่มันแบบ เด็กๆสามารถใช้ได้นานๆนี่ครับให้เด็กๆได้ใช้ทั่วถึงแล้วก็ อะไรต่างๆนะครับต้องขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีจาก สหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มอบนะครับทุนการศึกษานะครับทุนกีฬานี่แหละพี่น้องมาให้เด็กหน่อย 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเอาทุนมาเฉลี่ยนะครับให้ได้อุปกรณ์กีฬาให้ได้หลายที่สุดนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับ
แล้วพี่ไม่รู้หรอ
เลขก็มีเริ่มต้น360 360แล้วก็ 1,100
วอลเล่จะเอาแบบไหนครับมันมี แบบถูกแต่มันเป็นไม่ใช่แบบที่โรงเรียนใช้นะครับ
รุ่นนี้800
มันมีพันอันพันอยู่ครับ ยังเป็นตัวนี้
กำลังรับชมค่ะขอบคุณครับแม่บิ๊ก
1,100
1,150
คนกำลังสูบให้ครับ
900ค่ะ เป็นของแม่กาซ่า
นะครับ
นี่900
ซึ่งเขาซื้อแล้วเขาก็อาจจะบริจาคภายในวันนี้เลย
เดี๋ยวเช็คก่อนครับเท่าไหร่แล้วครับ
สวัสดีคุณไอรินสาวอวบนะครับมาเบิ่งน้ำกันครับมาเลือกกีฬาอุปกรณ์กีฬาซอยกันพี่น้อง หาเด็กหน่อยนะครับ ฟุตบอลได้3เนาะ
ฟุตบอลน่าจะได้4
เป็น2,280 บาทค่ะ
รวมอันนี้ยังครับ2ลูกเอาลองรวมให้หน่อย
ยังค่ะ 4,080 บาท
ถ้ารวมลูกวอลเล่ลูก
เมกาซ่าเมกาซ่า
902ลูกก็จะเป็น 4,000 กว่า ตอนนี้ 4,000 เท่าไหร่
80 4,080เอาตะกร้อเพิ่มไหม
4,080 ครับ
ตะกร้อลูกเท่าไหร่
แล้วก็ตะกร้อเพิ่มไหมครับ ครับ เอานี่ลูกตะกร้อไหมครับ
ตะกร้อลูกเท่าไหร่นะ
ตะกร้อลูกเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราได้ฟุตบอล4ลูกนะครับได้วอลเลย์2ลูกด้วยพี่น้อง แล้วก็เสียเอาตะกร้อครับงบที่เหลือนะครับตอนนี้4 2ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ 4,080 บาท นะครับได้ฟุตบอล4ลูกได้ลูกวอลเลย์2ลูกพี่น้องเป็น 4,080 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้งบเราเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะซื้อตะกร้อเพิ่มนะครับทุกคน นะครับวอลเลย์เราก็ได้ใช้เป็นของนี่นะครับเป็นของเมกาซ่าเลยครับ นี่พี่น้องมันลูกละ900ลูกละ900 บาทนะครับ ค่อนข้างที่สิมีคุณภาพอยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ2ลูกนะครับเราเอาวอลเล่ไป2ลูก นะครับเอาวอลเล่ไป2ลูกพี่น้อง แล้วก็เราได้ลูกฟุตบอลไป4ลูกนะครับ ก็จะมีลูกละ490 บาท
492ลูกค่ะ
490 บาท2ลูกแล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่
652ลูก
ผมก็ให้อันนี้เป็น490 บาทพี่น้องตรงนี้นะครับแม่วีบอกร่วมด้วย500โอเคประมาณนี้ ทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวยางเบิ่งก่อนให้เพิ่นเช็คก่อน คู่เดียวเอายังเพิ่มพี่น้องเอายังเพิ่มป่ะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ อุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆแล้วนะครับทุกคนขอบคุณไปยัง ซื้อเยอะมีแถมไหมไปทำ
ซื้อเยอะมีแถมไหมครับ
นี่เขาถามว่าซื้อหลายมีแถมป่ะครับนี่ ลูกแฟนเพจเขาถาม ครับ ต้องซื้อเยอะต้องแถม นะพี่น้อง <laughs> นะครับในว่าที่นี่เครื่องนี้ไล่สุดเครื่องไล่สิโอนหรอปะที่นี่ ประเด็นมีหอดบ่
โอ้ยไม่ถึงครับ
เห็นบ่
เนี่ยครับ
ประเด็นคือมันออกจากไล่สดเพิ่นกับประเด็นเบิ่งน้ำได้นี่ ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทางสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งรอบนะครับซื้อแล้วเด้อมาซื้อให้แล้วครับตามจุดประสงค์แล้วแล้วก็จะมี แม่วิสมทบเข้ามาอีก500 บาทนะครูพละ
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะโอเคใส่เพิ่นแถมยังเขาเนี่ย เพิ่นกำลังหาของแถมมาอยู่ อยากได้ยังเท่าเพิ่น
อะไร
ต้องรอดูว่าเขาจะแถมอะไร
ฟุตบอล
แถมอีกสักลูกได้ไหมครับเอาอะไรที่เราจำเป็นครูพละเผื่อเขาแถมอีกสักลูกหนึ่ง
แล้วก็อีกสัก
เอาไปให้น้องๆตั้งอำเภอเนาะ
ว่าอันนี้เป็น
นี่ไง
อันนี้เป็นไปบริจาคโรงเรียนผู้ใหญ่
มีผู้ใหญ่ นะครับบริจาคโรงเรียน
อ๋อบริษัทโรงเรียนถ้าเป็นส่วนมากเด็กน้อยก็จะเล่นพวกฟุตบอลวอลเลย์อ่ะเขาจะเอาอะไรเพิ่ม ฟุตซอล
นะ
ฟุตซอลไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเล่น
เอาวอลเล่ไหมล่ะวอลเล่มันจะได้ครับอีก
เอาฟุตบอลดีกว่าไหม
เดี๋ยวฟุตบอล4แล้วนะ
เอาฟุตบอลก็ได้เพราะฟุตบอลอยู่โรงเรียนมีลูกหนึ่งวอลเลย์มีสอง
ฟุตบอล อ๋อโอเคงั้นเอาเป็นฟุตบอลนะครับเพื่อนสีแถมฟุตบอลโอ้ขอบคุณหลายๆซื้อร้านนี้ยังนะครับเนี่ย
สปอร์ต
สื่อสปอร์ตขอบคุณร้านสื่อสปอร์ตมากนะครับ
เอารุ่น
ขอบคุณร้านสื่อสปอร์ตนะครับแถมลูกฟุตบอลให้กับโรงเรียนอีกหนึ่งลูกพี่น้อง
เอาลูกไป
ตาดประเทศนี้ ประเด็นคือผมสิโอนจังไหนครับประเทศนี้ มันคืออยู่ในนี่มันจะได้ลงไหล เดี๋ยวให้พี่น้องมันก่อนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณทาง อันเพิ่นบอกน้ำเพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกาครู่พละบอกอย่างน้อยเนี่ย ขอบคุณแทนเด็กน้อยเนี่ย
ก็ขอบคุณแทนเด็กๆที่ได้มีอุปกรณ์กีฬาเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ ขอบคุณหลายๆครับ
มันบอกขอบคุณอะไรครับ <laughs> ซ้ำเนี่ยโอเคนะครับขอบคุณไปยังทางร้านสื่อสปอร์ตด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับแถมลูกบอลให้น้ำลูกนึงนะครับ
เราบอกว่าจริง ไม่ใช่เราอะ
โอเคนะครับร้านใจดีมากๆเลยนะครับ
เองครับแต่ว่ามันหนักก่อน
เงี้ยเนาะ นะครับสรุปแล้วเราก็จะได้ตะกร้อทั้งหมด3นะครับฟุตบอล4บวกแถมเป็น5นะครับแล้วก็วอลเลย์บอล2นะครับ ขอบคุณแม่วิครับได้รับแล้วครับแม่เพิ่มตะกร้อแล้วครับแม่วีบอกว่าโอนมาเพิ่ม500เขาได้ตะกร้อให้เล็กน้อยเพิ่มนะครับแม่นี่หน่วยหนึ่ง
จ้านี่รุ่น 498
รุ่น 498นี่แม่ที่แม่โอนมา500นะครับทอน2 บาทแม่ ครับ ทอน2 บาทครับมัน498นะครับ โอเคครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวจังไดพอกันนะครับเดี๋ยวสิลงไลน์แล้วนะครับ แต่เราจะถ่ายรูปเราจะลงให้ดูทางเพจขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณร้านด้วยนะครับขอบคุณร้านด้วยนะครับแถมอุปกรณ์ให้เด็กน้อยเนาะอ้าวอีกจังน้อยซะไปเจ้า บอกจังน้อยหนึ่ง
ขอบคุณอีกจักรอบ
แมนผู้พละแม่อุตส่าห์ได้อุปกรณ์กีฬาขอบคุณแม่
ลงรายการได้ยัง ลงแล้วนะลงแล้วค่ะก็จะมีตะกร้อมือสอง
ก็ จะมีคำเดิมได้
นะคะอันนี้หนึ่งแล้วก็
นะบอโรดขอบคุณแม่
ก็
ผู้ใหญ่ใจดีทางสหรัฐอเมริกา